สวัสดีค่ะ พี่ทรายจาก Sai Academy ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ทรายจะมาแชร์ถึงคำศัพท์นะคะ ที่เรามักจะใช้ผิดกันค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มที่คำแรกกันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือคำว่า fit นั่นเองค่ะ ถ้าเราต้องการจะพูดว่า this t-shirt is fit พี่ทรายมั่นใจว่าคนไทยหลายคนอ่ะจะหมายความว่าเสื้อตัวนี้มันคับ แต่ว่าถ้าเจ้าของภาษานะคะ มาได้ยินประโยคนี้ เจ้าของภาษาเขาจะเข้าใจว่าเสื้อยืดตัวเนี้ยมันพอดีกับตัวเราเลยนั่นเองค่ะ ดังนั้น fit นะคะ ในภาษาอังกฤษคือมันจะแปลว่าพอดีนั่นเอง ถ้าคำว่าคับในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะใช้คำว่า tight ค่ะ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าเสื้อตัวนี้มันคับ เราเลยจะพูดได้ว่า this t-shirt is tight
ต่อมาค่ะคำที่สองคำที่สองก็คือถ้าเราจะพูดว่าเราต้องการจะปิดไฟ ปิดทีวี ปิดประตู ปิดอะไรก็ตามนะคะ เราจะนึกถึงคำไหนในภาษาอังกฤษคะคำว่า close ถูกไหมคะเพราะแปลตามตัวเลย close ก็คือแปลว่าปิดนั่นเองถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเราจะไปพูดกับเจ้าของภาษาว่าช่วยปิดไฟหน่อยได้ไหม เราจะไม่ใช้คำว่า close นะคะ เราจะใช้เป็น can you turn off the light ซึ่งถ้าเราต้องการจะปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เราจะใช้คำว่า turn off ต่อมาค่ะคือคำที่ 3 ค่ะ คำที่ตรงข้ามกับคำว่าปิดคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าเปิดถูกไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะ คนไทยจะใช้คำว่าเปิดในกับทุกๆสิ่งค่ะ เปิดไฟ เปิดทีวี เปิดประตู เปิดหน้าต่างนะคะ ซึ่งคำว่าเปิดเนี่ยจะนึกถึงคำว่าอะไรกันคะ คือคำว่า open ถูกไหมคะ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าขอให้เขาช่วยเปิดไฟหรือเปิดทีวีให้นะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า open นะคะ เราจะใช้คำว่า turn on อย่างเช่น can you turn on the light คุณช่วยเปิดไฟให้หน่อยได้ไหม จำไว้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการจะเปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เราจะใช้ turn on ค่ะ ไม่ใช่ open นะคะ ต่อมาค่ะคือคำที่ 4 ค่ะ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นคอมพิวเตอร์นะ หรือเราจะไปเล่น Facebook เล่น Instagram หรือเล่นอะไรก็ตามนะคะ เราจะนึกถึงคำว่า play ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเราจะต้องการพูดถึงว่าเล่นคอมพิวเตอร์เล่น Facebook นะคะ เราจะใช้คำว่า use แทนนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า play ค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราพูดว่าเดี๋ยวฉันจะไปเล่นคอมพิวเตอร์นะ ก็จะเป็น
I will use the computer.
ต่อมาค่ะ ถ้าเราต้องการจะส่งจดหมายส่งของ เรานึกถึงคำว่าอะไรคะคำว่า send ถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าเราจะพูดถึงในกรณีที่เราต้องการจะไปส่งเพื่อนของเรานะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า send นะคะ เราจะใช้คำว่า take แทนค่ะ อย่างเช่น จะพูดได้ว่า I will take my friends home นะคะ ก็คือเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปส่งเพื่อนที่บ้านนั่นเอง
ต่อมานะคะคือคำว่าเคลียร์งานค่ะ ซึ่งเราจะไม่สามารถพูดว่า I want to clear my work อย่างนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าของภาษาจะไม่เข้าใจเราค่ะ
ให้ใช้คำว่า manage หรือ finish แทนนะคะ อย่างเช่น I will finish all my work this weekend ก็คือฉันนะคะจะทำงานของฉันให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำสุดท้ายแล้วคำนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันค่ะ คือคำว่า Xerox คือถ้าคนไทยพูดว่า Xerox เนี่ยเราจะเข้าใจทันทีว่าเราต้องการไปถ่ายเอกสารถูกไหมคะ แต่ถ้าเราพูดคำนี้กับเจ้าของภาษานะคะ เขาจะไม่เข้าใจแน่นอน เพราะว่า Xerox เนี่ยมันเป็นชื่อของยี่ห้อเครื่องถ่ายเอกสารนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดว่าให้ใครนะคะช่วยถ่ายเอกสารให้เราหน่อยนะคะ เราจะต้องใช้คำว่า copy ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคก็จะเป็น Can you copy these documents for me? และนี่ก็คือคำทั้งหมดนะคะ ที่คนเรามักจะเข้าใจผิดนะคะ และถ้าใครนะคะชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทรายด้วยนะคะ ถ้ากระแสดีพี่ทรายอาจจะมาทำคลิปที่ 2 นะคะ แล้วฝากติดตามช่อง Sai Academy ด้วยนะคะ ทาง Facebook และ YouTube เลย แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ